สวัสดีครับทุกท่านครับก่อนที่จะฟังข่าววันนี้อยากมีเรื่องพูดนิดนึงคือทุกวันที่ผมนำเสนอข่าวเนี่ย เอ่อผมมีความคิดว่าเราต้องนำเสนอข่าวที่ถูกต้อง นะครับแล้วยิ่งข่าวเนี่ยโอเคมันเป็นเทปด้วยเรามีเวลาพิจารณามีเวลากลั่นกรองอย่างดีนะครับ สิ่งที่ ผู้ฟังควรจะทำก็คือต้องให้ข้อมูล ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ใน บ้านเราให้ถูกต้องนะครับก็ตามสิ่งที่คุณควรจะทำเนาะเพราะกีฬาผมก็ หาข้อมูลแล้วก็ให้คุณเสิร์ฟทุกวันอยู่แล้ว นะครับ ก็พูดแค่นี้เนาะโอเคไปกันที่ข่าววันนี้นะครับเชลซีเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มันมีปัญหาเรื่องของเอ่อผู้ตัดสินคิดว่าเชลซีไม่ได้ทำแฮนด์บอลในเขตโทษนะครับก็บอลก็ไปโดนมือแหละเป็นแหวนได้เลยนะครับ ก็เลยทำให้ยูไนเต็ดนั้นได้หนึ่งคะแนนแต่ที่แน่ๆก็คืออย่างที่ผมคิดเนี่ย ก็คือว่า คือ มันไม่ได้หักลบเป็นประตูเดียวไงแบบพอจุดโทษเสร็จแล้วมันบวกหนึ่งประตูอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คือโมเมนตัมไงอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ ก็ เชลซีกับยูไนเต็ดนั้นจบ ศูนย์ศูนย์ ทั้งคู่นะครับในสองเกมที่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็สแตมฟอร์ดบริดจ์ นะครับครั้งที่เคยเกิดขึ้นก่อนอันนี้ปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง สองสอง นะครับยูไนเต็ดไม่แพ้เกมเยือน ยี่สิบ เกมติดแต่ว่าอย่างว่าแหละชนะ สิบสาม นัดนะครับมันก็คล้ายๆแพ้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็น Man of the Match นะครับและยูไนเต็ดตอนนี้ตามซิตี้อยู่ สิบสอง คะแนนนะครับมี ห้าสิบ แต้มเชลซีมีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนนตามเวสต์แฮมอยู่ หนึ่ง คะแนนในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เวสต์แฮมอยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับน่าสนใจไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับสเปอร์สกับเบิร์นลีย์ นะครับสเปอร์สชนะ สี่ศูนย์ นะครับเบลนาทีสองกับ ห้าสิบห้า เคนาทีสิบห้า ลูคัสมูรานาทีสามสิบเอ็ด นะครับ ก็แกเรเบลนั้นยิงไปแล้วสามประตูให้กับสเปอร์สนะครับแปดประตูในทุกรายการสามประตูในพรีเมียร์ลีก นะครับ ก็ทำให้โอกาสไปยุโรปง่ายขึ้นนะครับหลังจากเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ไม่ยากนัก นะครับ ก็ ต้องดูว่าชอนไดจะปรับเบิร์นลีย์อย่างไรต่อไป นะครับเบิร์นลีย์ก็แพ้สเปอร์สิบสองจากสิบห้าเกมหลังสุดในลีกสูงสุด นะครับโดนไปสี่สิบแปดประตูด้วยกันในช่วงเวลานี้ ก็เบลยิง ใช้เวลาไปหกสิบแปดปีเท่านั้นตั้งแต่เริ่มเกมนะครับเร็วที่สุดตั้งแต่ ที่เบิร์นลีย์เสียประตูนะครับตั้งแต่ เริ่มเกมนะครับ Man of the Match ก็เป็นแกเรธเบลอันนี้เด่นมากนะครับไม่รู้ใครเรียกว่าในแฟนตาซีมั่งมันก็ น่าจะได้คะแนนอยู่แต่คนก็ไม่รู้เลือกเยอะขนาดไหนแล้วแต่คนนะครับผมไปสเปนก่อนอิตาลีสองคู่นะครับแอตเลติโกมาดริดก็ยังอยู่ในเส้นทาง ลุ้นแชมป์และการสร้างช่องว่างนะครับหลังจากบุกชนะบียาร์เรอัลสองประตูต่อศูนย์ เออเปตราซ่าเข้าประตูตัวเองนาทียี่สิบห้าสเกวล่านาทีหกสิบเก้านี่คืออีกประตูหนึ่งนะครับแอตเลติโกมาดริดตอนนี้นำห้าแต้มนะครับในตารางของลาลิก้าครับ ก็ทีมตราหมีหวังว่าจะเป็นแชมป์สเปนเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับแอตมาดริดยี่สิบสี่นัดห้าสิบแปดคะแนนนำบาร์ซ่าอยู่ห้าคะแนนบาร์ซ่าเออต้องพูดอย่างนี้แอตมาดริดถือเกมในมืออยู่หนึ่งนัดนะครับ ทีมที่แพ้คือ บี อาร์ เอล ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดนะครับยี่สิบห้านัดสามสิบเจ็ดคะแนนในขณะนี้นะครับ นี่คือสเปนนะครับอิตาลีสองคู่นะครับเอาทีมผู้ตามก่อนเอซีมิลานบุกชนะโรม่าสองประตูต่อหนึ่งเวตูยิงให้โรม่านาทีห้าสิบนะครับมิลานเคสซี่นาทีสี่สิบสามเรบิชประตูชัยนาทีห้าสิบแปดนะครับมิลานก็ยังตามอินเตอร์อยู่สี่แต้มต่อไปนะครับ ก็ไม่ใช่เกมง่ายสำหรับมิลานนะครับแต่ก็เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายสิบเอ็ดและสิบแปดมีนาคมนี้นะครับได้เห็นอิบราฮิโมวิช มาเจอกับยูไนเต็ด นะครับ ซึ่งเกมที่เตะกันไปก่อนหน้านี้นะครับก็คืออินเตอร์ก็เอาชนะเจนัวไปได้ไม่ยากสามประตูต่อศูนย์นำเร็วนะครับแค่ไม่ถึงสี่สิบวิจากโรเมลูลูกากูนะครับอินเตอร์ใส่เสื้อสีดำเมื่อวานนี้ดาเมียนนาทีหกสิบเก้าซานเชสนาทีเจ็ดสิบเจ็ดแน่นอนครับอดีตนักเตะแมนยูสามคนยิงหมดเลยนะครับ ก็ ลูกากูนะครับยิงประตูในนาทีแรกของเซเรียอาได้สองครั้งแล้วในฤดูกาลนี้นะครับเป็นคนแรกที่ทำได้ในศตวรรษนี้ด้วยนะครับ ก็โอกาสยิงเต็มเยอะแยะไปหมดนะครับอินเตอร์ได้มาสามประตูก็โอเค อินเตอร์นำจ่าฝูงนะครับยี่สิบสี่นัดห้าสิบหกมิลานอยู่ที่สอง ยี่สิบสี่นัดห้าสิบสองนะครับส่วนผู้แพ้นะครับ ก็มีเจนัวอยู่อันดับสิบสาม ยี่สิบสี่นัดยี่สิบหกอยู่เหนือโซนตกชั้นแปดคะแนนอีกคู่มิลานบุกชนะโรม่าเนาะโรม่าตกมาอยู่ที่ห้านะครับยี่สิบสี่นัดสี่สิบสี่คะแนนอตาลันตายูเวนตุสอยู่ที่สี่และที่สามนะครับสี่สิบหกแต้มแต่ยูเวนตุสมีเกมในมือนะครับ นี่คือ ฟุตบอลนะครับมีเสริมในส่วนของ จิงซูซูหนิง นะครับประกาศปิดสโมสรทิ้งไปแล้วนะครับก็เจียงซูนั้นเป็นแชมป์ลีกจีน นะครับก็ได้แชมป์ลีกสมัยแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนที่ทีมจะปิดตัวนะครับ ก็ฟาบิโอคาเปโลเคยอยู่กับทีมมาก่อน นะครับ ในฐานะผู้จัดการทีม บี บี ซี Sport ก็ได้ข้อมูลนะครับว่าเอ่อกลุ่มทุนนะครับที่ดูแลอินเตอร์มิลานอยู่ด้วยจริงเขาคงปิดอินเตอร์มิลานไม่ได้อันนี้คงทราบนะครับแต่ว่าเจียงซูก็คือปิดไปแล้วนะครับหลังจากไม่มีใครมาเทคโอเวอร์ นะครับ แต่ดูแล้วอินเตอร์ก็ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวอะไรมากนะครับแค่เชื่อมโยงกัน เล็กๆเฉยๆนี่คือทั้งหมดของฟุตบอลนะครับไปกันที่ผล ตัวผลเมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกคู่อื่นๆนะครับทีมใหญ่ก็ชนะกันหมดแหละอาร์เซนอลบุกชนะเลสเตอร์ สามหนึ่ง นะครับพาเลซเสมอฟูลแลม ศูนย์ศูนย์ และก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง นะครับเรียกความมั่นใจสำหรับลิเวอร์พูลนะครับลาลิก้าเซลตาเสมอบายาโดลิด หนึ่งหนึ่ง กาดิสแพ้เบติส ศูนย์หนึ่ง กรานาดาชนะเอลเช่ สองหนึ่ง ที่บุนเดสลีกายูนิโอนเสมอฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งหนึ่ง ไมซ์แพ้เอาส์บวก ศูนย์หนึ่ง เลเวอร์คูเซ่นแพ้ไฟรบวก หนึ่งสอง นี่มีพลิกหน่อยนะครับอิตาลีนะครับ อูดิเนเซ่ชนะฟิออเรนติน่า หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้เตะหลังจากที่ซามโดเรียแพ้กับตาลันตาไป ศูนย์สอง โครโตเน่แพ้กายารี ศูนย์สอง นาโปลีชนะเบเนเวนโต สองศูนย์ นะครับฝรั่งเศสกับว่าโมนาโกชนะแบรส สองศูนย์ ลอริยองชนะเซงเอเตียน สองหนึ่ง องเช่เสมอลอง สองสอง แรงเสมอมงเปลีเย ศูนย์ศูนย์ นีมเสมอน้อง หนึ่งหนึ่ง ลีลเสมอสตาร์สบวก หนึ่งหนึ่ง มาร์เซย์เสมอลียง หนึ่งหนึ่ง นะครับการลุ้นแชมป์ก็ สนุกใน ฝรั่งเศสนะครับไทยลีกนะครับชลบุรีชนะสุพรรณบุรี สี่หนึ่ง ท่าเรือชนะระยอง สามหนึ่ง สุโขทัยแพ้แบงคอก ศูนย์หนึ่ง สมุทรปราการแพ้ บี จี ศูนย์หก นะครับแชมเปี้ยนชิพบีคอมแพ้นอริช ศูนย์สอง มีเจลีฟุกุโอกะนะครับหูหายไปนานเหมือนกันแพ้นาโกย่า หนึ่งสอง นะครับ เอาไทยลีก นะครับไปดูตารางก่อนเดี๋ยวไปไทยลีกสองกันต่อนะครับ ไทยลีก บี จี นำต่อนะครับมีหกสิบสามคะแนนตอนนี้เตะไปแล้วยี่สิบสามนัดทุกทีมนะครับ เกือบทุกทีมพวกนี้ดีกว่ามีเชียงรายสุพรรณไม่เตะบุรีรัมย์สี่สิบสี่ท่าเรือสี่สิบสี่เมืองทองสี่สิบนะครับข้างล่างนั้นระยองสิบแต้มตราดสิบห้าแต้มนะครับก็ค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆนะครับสุพรรณยี่สิบสามมีเกมในมือครับสุโขทัยยี่สิบสี่ประจวบยี่สิบห้านะครับ ก็ฟอร์มดีที่สุดตอนนี้นะครับก็คือทีมอย่าง บี จี แล้วก็แบงคอกนะครับสิบสามแต้มห้านัดนะครับแย่สุดเป็นระยองแพ้หมดแต่ใจมันสู้นะครับแต่ที่แน่ก็คงจะต้องไป เที่ยวทั่วไทย ในลีกสองนะครับ ลีกสองเมื่อวานนี้นะครับ ผลเมื่อวานนี้มีอุทัยเสมอหนองบัว ศูนย์ศูนย์ แพร่เสมอระยอง หนึ่งหนึ่ง อุดรแพ้เชียงใหม่ยู ศูนย์สอง เกษตรศาสตร์แพ้นครปฐม ศูนย์หนึ่ง ลำปางเสมอชัยนาท หนึ่งหนึ่ง นะครับตารางคะแนน ยี่สิบห้า นัดแล้วนะครับเหลืออีก เก้า นัดสุดท้ายนะครับที่จะเตะกันมีนาคมหมดเนี่ยนะครับหนองบัวมี ห้าสิบเจ็ด ขอนแก่นยู ห้าสิบสาม เชียงใหม่ยู ห้าสิบสอง แพร่ สี่สิบหก นครปฐม สี่สิบสาม เชียงใหม่ สี่สิบสาม นะครับ หก อันดับแรกมีอยุธยายูไนเต็ดยังสู้ได้นะครับมี สี่สิบ แต้มนะครับ ข้างล่างเป็นสมุทรสาคร สิบเอ็ด อุทัย สิบแปด ศรีสะเกษชนะนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด ข้างบนมีขอนแก่นและอุดร ยี่สิบสาม ตามลำดับอุดรแพ้ สี่ เกมติดนะครับ ไทยลีกสามกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปกีฬาอื่นแล้ว เอ้ยไม่ใช่มีวิเคราะห์นิดนึงนะครับไทยลีกสามนะครับวันเสาร์พิษณุโลกแพ้ฉะเชิงเทราไป ศูนย์หนึ่ง อุดรเสมอปลวกแดง ศูนย์ศูนย์ เมืองเลยแพ้ลำพูน หนึ่งสอง ลำพูนเลื่อนชั้นนะครับแบงคอกชนะกระบี่ สองหนึ่ง นอร์ทแบงคอกนอร์ทกรุงเทพอะนะครับ เสมอเมืองกาญศูนย์ศูนย์ราชประชาชนะสงขลา สองศูนย์ นะครับ กลุ่มเอลำพูน สิบสอง แต้มเต็มอุดร เจ็ด ฉะเชิงเทรา หก อันนี้ยังพอลุ้นได้นะครับหลังจากฉะเชิงเทรานี่แพ้ไปก่อนสองนัดแล้วพลิกขึ้นมาได้จนมาลุ้นเลื่อนชั้นในเกมสุดท้ายนะครับกลุ่ม B ราชประชา สี่ นัด สิบ นะครับเมืองกาญก็ สี่ นัด แปด กระบี่ก็ สี่ นัด สี่ นะครับกับนอร์ทกรุงเทพสองอันที่หลุดไปแล้วก็ราชประชากับเมืองกาญที่อยู่สองอันดับแรกในกลุ่ม B นะก็คือสถานการณ์ก็คือลำพูนอย่างที่ว่าคือ จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นะครับและก็ขึ้นไทยลีกสอง และก็ อีกลีกหนึ่งราชประชากับเมืองกาญก็ลุ้นเอานะครับในเกมสุดท้ายว่าทีมไหนจะ ได้ขึ้นไปก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันในจุดนี้นะครับอ่ะ โอเคนี่คือ ผลไปดูอนาคตกันบ้างนะครับ อ๋อแทรกนี้ก่อน Scottish League ครับรอบชิงชนะเลิศ นะครับก็เป็นชัยชนะของ The Jays เซนต์จอห์นสโตนครับชนะลิวิงสตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ชอนรูนี่ทำประตูชัยนาทีสามสิบสองนะครับก็เลยทำให้เซนต์จอห์นสโตนได้ถ้วยนี้ไปนะครับเป็นถ้วยเมเจอร์รายการที่สองนะครับสำหรับเอ่อเซนต์จอห์นสโตนต่อจาก Scottish Cup ปี สองพันสิบสาม สิบสี่ นะครับแสดงความดีกับ The Jay ด้วยนะครับที่เป็นแชมป์ไปในปีนี้นะครับ โอเค เซนต์จอห์นสโตนไปแล้วอ่ะเอาฟุตบอลอนาคตจริงๆแล้วนะครับเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เตะพรีเมียร์ลีกกันตีสามนะครับคิดว่าเอเวอร์ตันเบียดนะครับ ลาลิก้าเรอัลมาดริดกับเรอัลโซเซียดาดเชื่อใจเรอัลมาดริดไว้ก่อนนะครับโอเคนี่คือ บอลนะครับ เราไปกันที่เอ่อวอลเลย์บอลก่อนเดี๋ยวผมลืมไม่ใช่อะไรนะครับวอลเลย์บอลไทยลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีผล ที่น่าสนใจดังนี้นะครับ ทีมชายก่อนนะครับวันเสาร์พิษณุโลกชนะวิสาขาสามต่อหนึ่งเซตนครราชสีมาชนะไดมอนด์ฟูดสามต่อสองเซตทีมหญิง สาม บี บี ชนะโปรเฟกสามต่อศูนย์เซตและก็นครราชสีมาก็ชนะไดมอนด์ฟูดสามต่อศูนย์เซตนะครับไปกันที่วันอาทิตย์นะครับ สักครู่หนึ่ง วันอาทิตย์นะครับ Air Force ชนะเกาะกูดขอโทษ Air Force ชนะเกษตรศาสตร์สามต่อศูนย์เซตเกาะกูดชนะพรินซ์สามต่อศูนย์เซต ไอ เอส ยู ชนะสมุทรปราการสามต่อหนึ่งเซตสุพรีมชนะขอนแก่นสามต่อศูนย์เซตนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเลกแรกนะครับของไทยของวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับ ก็เข้ารอบดังนี้นะครับทีมชายนครราชสีมาชนะเจ็ดเกมรวดไดมอนด์ฟูลชนะหกแพ้หนึ่ง Air Force ชนะห้าแพ้สองพิษณุโลกชนะสี่แพ้สามมอเอเชียชนะสามแพ้สี่ปรินซ์ชนะสองแพ้ห้านะครับทีมหญิงนะครับ สุพรีมกับนครราชสีมาชนะหกแพ้หนึ่งสุพรีมมีคะแนนโบนัสมากกว่านะครับไดมอนด์ฟูลชนะห้าแพ้สองขอนแก่นชนะสี่แพ้สามเท่า สาม บี บี นครนนท์และโปรเฟกซ์ชนะสองแพ้ห้ายังรอดนะครับโอเคนี่คือหกทีมนะครับแข่งกันต่อในเลกที่สองวันที่หกและเจ็ดมีนาคมนี้ก็คือกลางสัปดาห์นี้พักกันก่อนนะครับวอลเลย์บอล ไปกันที่ เอ่อฟอร์มูล่าวันกันบ้างนะครับ มีข้อเสนอของบาเรนเข้ามานะครับไม่ได้เกี่ยวกับจะจัด เอฟ วัน หรอกมันจัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสนอว่าจะฉีดวัคซีนให้ทุกคน นะครับตามนโยบายที่ว่าแบบเอาแบบเพื่อให้ความปลอดภัยในประเทศนะครับ แต่ว่าทาง เอฟ วัน ปฏิเสธไปแล้วนะครับบอกว่า ก็คือให้คนในประเทศนั้นเป็น หลักก่อนนะครับสำหรับบาเรนเองนะครับ ไปกันที่ เอ่อจอห์นฮิกกินส์นะครับที่เอาชนะรอนนี่โอซัลลิแวนไปได้สิบต่อสามเฟรมใน Snooker Players Championship นะครับโอซัลลิแวนก็เบรกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าก็เป็นแค่สามเฟรมนั้นที่ได้จากฮิกกินส์นะครับฮิกกินส์ได้แชมป์จัดอันดับรายการที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับตามซัลลิแวนอยู่ หกรายการนะครับแชมป์ ranking ในสามแรกในสามปีนะครับแล้วแพ้ไปแค่สี่เฟรม สำหรับสี่รอบนี้นะครับ โอซัลลิแวนก็เป็นคนแรกที่แพ้สี่รายการในรอบชิงในหนึ่งฤดูกาลครับไม่มีเท่าไหร่ก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับ อันนี้คือ ข่าวจิปาถะเนาะไปกันที่กอล์ฟนะครับขอ ดับเบิลยู จี ซี Championship ก่อนนะครับ ที่คอเซสชั่นโครินมาริคาวะชนะนะครับก็ได้ไปสิบแปด อันเดอร์พาร์นะครับเมื่อวานตีลบสามบรูซโคยก้าวิกเตอร์ฮอปแลนด์นะครับและก็อีกคนหนึ่งบิลลี่ฮอเชล จบลบสิบห้านะครับฮอปแลนด์ลบห้าที่เหลือลบสองนะครับและก็อันดับห้าเป็นสกอตตี้เชฟเฟอร์นะครับลบสิบสี่ พี เจ ทัวร์ รายการเป็นรายการเล็กเป็นรายการเล็กนะครับเปอร์โตริโกเพนแชมป์ก็เป็นเอ่อแวนเดนเกรสนะครับ แล้วก็ลองมาเป็นเอ่อโจนาธานเวกัสนะครับเกรสลบสิบเก้าเวกัสลบสิบแปดนะครับยินดีด้วยนะครับ แอล พี เจ เนลลี่คอด้าชนะนะครับที่เกมบริดจ์ลบสิบหกนะครับเมื่อวานลบสามเล็กซี่ทอมสันกับลิเดียโคลบสิบสามเมื่อวานลบสี่กับลบสามตามลำดับนะครับ เออประพันธ์กรทวัฒนกิจเป็นหลุดวันสุดท้ายนะครับบวกสองก็เลยจบที่ลบสิบได้อันดับห้าร่วม นะครับคนอื่นของไทยนะครับ ปาจารีอนันต์นฤการ จบที่ลบหนึ่งนะครับอันดับสี่สิบสองร่วมแล้วก็ธิดาภาธิดาภาสุวรรณปุระบวกสามนะครับเมื่อวานบวกสี่เลยหลุดไปหน่อยได้อันดับห้าสิบเจ็ดพอนงเพชรล้ำ บวกสิบเมื่อวานบวกหกนะครับ เอริกาโซเรนสแตมก็ผ่าน นะครับก็ไปจบบวกสิบเอ็ดในอันดับเจ็ดสิบสี่นะครับ นี่คือ แอล พี เจ ทัวร์ และก็จักรยานนะครับเมื่อวานไม่ได้พูดถึงนะครับคือตอนจบของการแข่งขัน เอ่อทัวร์ออฟ ยู เอ อี นะครับอดัมเยสมีรถ จักรยานชนนะครับแต่ก็ยังขึ้นมาจบที่สองได้นะครับโดยคาเลบอีแวนชนะนะครับทเดโปกาชานะครับก็เจ้าของแชมป์ตูเดอฟรองตอนนี้ก็ชนะไปนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีกับยี่สิบแปดวินาทีนะครับอดัมเยสแพ้สามสิบห้าวิเจ้าเมด้าแพ้หนึ่งนาทีสองวิคริสฮาร์เปอร์หนึ่งนาทีสี่สิบสองวินีสันเพเรสหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะครับยินดีกับโปกาชาด้วยนะครับ เอ ที พี ทัวร์สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายการสองร้อยห้าสิบสามรายการสรุปแชมป์ดังนี้นะครับที่มงเปเลียเดวิดกอฟแฟงชนะโรเบโตบาติสตาอากุตห้าต่อเจ็ด หกต่อสี่ หกต่อสองที่คอร์โดบาอาร์เจนตินาฮวนมาเรล เซรุนโดโลชนะอันเดอร์รามอสวิโอลาสหกต่อศูนย์ สองต่อหก หกต่อสอง และก็ที่สิงคโปร์นะครับอเล็กเซโปปิรินชนะอเล็กซานเดอร์บูบริชสี่ต่อหก หกต่อศูนย์ หกต่อสองยินดีกับทุกคนนะครับสัปดาห์นี้ มีรายการหลักอยู่ที่รอตเทอร์ดัมนะครับรายการรองอยู่ที่ บูโนสไอเรสอาร์เจนตินานะครับยินดีกับ ทุกคนด้วยที่ได้แชมป์ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดับเบิลยู ที เอ ทัวร์รายการส่งท้ายที่ออสเตรเลีย อเดเลด อินเตอร์เนชั่นแนล อีกาชิวันเทคแชมป์นะครับชนะเบนิดาเบนซิชหกต่อสองทั้งสองเซตยินดีด้วยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรายการที่ออสเตรเลียนะครับสำหรับผู้สัปดาห์นี้มีที่โดฮาเป็นหลักรายการรองที่ลียง นะครับ เอ็น เอฟ แอล ก็มีข่าวการเสียชีวิตของ Irv Cross นะครับอดีต Defensive Back นะครับก็เขาเป็นคนผิวดำคนแรกที่ทำงาน full time ในฐานะนักวิจารณ์ทางทีวีแห่งชาตินะครับเสียชีวิตด้วยวัยแปดสิบเอ็ดปีนะครับเขาอยู่กับ Eagles หกจากเก้าฤดูกาล นะครับเสียชีวิตที่ Roseville Minnesota นะครับ ก็ ซี บี เอส Sports ก็ประกาศไว้อาลัยนะครับโดยเอ่อ chairman นะครับก็คือชอนแบ็กมานัสนะครับเอิร์ฟนั้นเป็นผู้บุกเบิกนะครับผู้ สร้าง ผู้สร้างที่มีความสำคัญนะครับกับประวัติศาสตร์และเอ่อประเพณีของ ซี บี เอส Sports นะครับร่วมกับฟิลิสจอร์จกับเบรนท์ มัสเบอร์เกอร์นะครับกับรายการ เอ็น เอฟ แอล Today นะครับในยุคเจ็ดสิบโน่นเลยนะครับ ก็ สำหรับ Cornerback Pro Bowl สองครั้งนะครับยี่สิบสอง Intercept สิบสี่ Fumble Recovery นะครับ และก็เอ่อ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า หลาในการวิ่งนะครับวิ่ง Return แล้วก็ Return Punt ด้วยนะครับ ก็อยู่กับ ซี บี เอส Sports ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ โอเค แล้วก็เบสบอลนะครับเริ่มแล้วสำหรับ Spring Training นะครับก็คือการแข่งอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลซึ่งจะแข่งกันไปตลอดเดือน นะครับ สิ่งสำคัญก็คือมีผู้ชมเข้ามานะครับนั่งอยู่ตามที่ที่จัดไว้ให้นะครับก็ พูดง่ายๆนะครับก็คือทำให้คนได้กลับมาที่สนามนะครับก่อนที่ฤดูกาลใหม่หนึ่งร้อยหกสิบสองเกมจะเริ่มขึ้นอารอน จัดจ์ออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาดีใจมากที่แฟนกลับมาได้ออกมาขว้างบอลไปให้กับผู้ชมด้วยนะครับให้เป็นของขวัญเนาะสำหรับ เอ่อ ผู้ที่มานะครับนี่คือทั้งหมดของ รายการวันนี้ก็ Tiger Woods นะครับเราดูข่าวต่อไปเนาะหลังจากเปลี่ยนโรงพยาบาลในการรักษา นะครับ โอเคนี่คือทั้งหมดของวันนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ